สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจะ3ฮานอยแยกนอยจะพิเศษปกติแล้วก็ตามด้วยนอย VIP จ้าแนวทางของวันที่ 12จ้าวันอาทิตย์เดือน1มกราคม2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลเมื่อวานจ้า3ฮานอย น้อยพิเศษ เด่นพี่น้องจะหากับ4วิ่งลูดจ้า ปรับหน้าจอก่อนเด้อจ้าแป๊บหนึ่งเพื่อจะได้เห็นสัดๆเนาะ ไปต่อจ้า3ตัวบนพิเศษ614สำหรับ14จับคู่พลาดไปจะ4มาแล้วเฉียวจับให้40มา14จากเขาเด่น4วิ่งรูด4สำหรับพิเศษบนจ้าโอ้โหเสียดไปแต้มเดียวให้40 46 48 49 40มา14เข้าใจออกผลคัก สำหรับ2ตัวล่าง74สำหรับ74มื้อนี้ก็จับคู่ขามไปเนาะจับให้แต่หา77หา4หาละขามไปจ้ะเข้าเด่น4วิ่งรูด4จ้ะโอ้โหไซรูดของเฮาเนาะถ้านำ น้อยรอบพิเศษถ้านำ4ยิบจับ4ไปรูดไปวิ่งโอ้โหมาเต็มๆทางบนทางล่างเลยเด้อจ้ะจับให้หา7เข้ามา74โอ้โหมาตัวที่ขามไปเนาะ ถือว่าเข้าใจออกผลดีเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของเรา ไปกันต่อจะรอบปกติ1กับ9วิ่งลูดจะพ้นคือ6 9 5สำหรับ9 5รอบปกติมาตรงๆจ้ะรอบปกติบ่พลาดจะสำหรับตัวประกบผู้เด่น9วิ่งลูด9มาเน้น94กับ93มา95ล่าง77พลาดไปสำหรับเลขเบิ้ลเนาะสายเบิ้ลทารูดเบิ้ลถือว่าปังเนาะจำว่าแนวทางของไอ้จอยสายจำบ่ผิดเบิ้ล2ตัวคือ44กับ88เราจะหาน้อยมารวมว่างให้88เบิ้ลมา77จะ2น้อยเลยเนาะ ถ้ารูดเบิ้ลถือว่าปัง สำหรับรอบ VIP จะ0กับ3ผลคือพลาดไปจะ2 77ล่าง47โอ้โห7บน7ล่างกันเลยทีเดียว772เด้งสำหรับ47 2เด้งอีกเนาะ อันนี้คือผลฮานอยพิเศษของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าตามนี้เลยเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าปังอยู่เนาะโอ้ฮานอยพิเศษส่วนนี้ก็ถือว่ามา สูตรเดินดีเนาะมาในแบบต่อเนื่องมีพลาดแค่วันเดียวคือพลาดไปเลยคือวันสองวันก่อนเนาะ2วันก่อน3วันก่อนเนาะจ้ะ ที่เหลือก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ สำหรับแนวทางฮานอย มัดรวมของเฮามื้อวานจ้ะขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งเนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อวานนี่ถือว่า น้อยเฉพาะกิจถ้าพี่น้อง FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางน้อยเฉพาะกิจนี่3ตัวบน3ตัวบนนี่คือ 3ตัวโตดจะรอบเฉพาะกิจ182 3ตัวบนของเราจับให้821โอ้โหแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะ2ตัวบน82โอ้โห9559จ้า สำหรับเด่น7วิ่งรูด7ของเฮาก็ถือว่ามาได้แบบเด้งๆเนาะเมื่อวานสำหรับฮานอยมัดรวมจะตามนี้เลยเอาฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรเราจะมีมัดรวมเลยกะ แยกน้อยจะแยกน้อยก็คือ3น้อยตามนี้เลยพิเศษปกติแล้วก็น้อย VIP จะส่วนมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะลงให้2สูตรก็ถือว่า2สไตล์เนาะ ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะทามักถ้าชอบจังได้กะ นำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งได้เนาะจะสำหรับแนวทางฮานอยของเราจะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้ะน้อยพิเศษจะ5กับ4วิ่งลูดจ้ะโอ้เมื่อวานก็5กับ4มื้อนี้ก็5กับ4น้อยพิเศษ จับคู่เด่น5วิรุธ5 5 7 5 8 สำหรับเด่น4วิรุธ4จับคู่4 6เมื่อวานนี่4 7มา2เด้งเลยเนาะ เมื่อนี้ขอขาม4 7เนาะจ้ะ ว่าที่ขาม4 7สีมา4 7อีก แต่เมื่อวานนี่คือออกแบบ2เด้งเลยเนาะ รอบปกติจะไปกันต่อเด่นไปที่3และ8วิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดของเขาแต่ละน้อยแต่ละรอบมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่3 3 5 3 6 3 7 3 8คู่เด่น เด่น8จ้ะจับคู่8 4 8 5 8 6 8 0 VIP จะ89สำหรับฮานอยของไอ้จอยมื้อนี้คำนวณได้ เลขเบิ้ล00แล้วก็99จ้ะสำหรับ9นี่คือโซนกันอยู่3ตัวเบิ้ลจ้ะส่วน0นี่คือโซนกันอยู่2ตัว ใส่เบิ้ลพิจารณาเบิ่งได้จ้ะ จับคู่8 VIP อย่างฮานอยแยกน้อยก็คือ8โซนอยู่เนาะ89 80 เด่น9วิ่งรูด9จะจับคู่92 94 95 9 7จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวาน1441เข้ามาคู่เด่นเลยเนาะรอบปกติกับรอบ พิเศษเนาะจากคู่เด่น1441แอดจอยจับให้แต่14รอบปกติส่วน41บ่ได้จับให้เนาะจะจับให้แต่คู่นี้เลย คู่เด่น40โอ้โหมา41สำหรับตัวเน้น VIP วันนี้เน้นไปที่94กับ95 80 82 85 84 35 36 4 58 50 40 49จะสำหรับรอบพิเศษตัวที่แอดจอยเน้นจ้า สำหรับแนวทาง3ฮานอยของเฮาแยกหน่วยมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางตัวต่อไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า